สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะจ๊ะ อยู่กับอิปิรายการพาเพลินเหมือนเดิม อิปิพาเพลินเหมือนเดิมโอ๊ยทำไมดูรู้สึกตื่นเต้นจังวะ หรือไม่ได้พูดนาน วันนี้เราอยู่กันที่ไร่จำลองของคุณพ่อเหมือนเดิมนะจ๊ะ ดูดิ แดดร้อนมากพี่น้อง แดดร้อนมาคักเบิ้งใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งแว่นตา โอ้แดดดีวะ เออ ทำตัวเขาอยู่เมืองนอก อยู่อียิปต์สิเด้ ไปตามไปดูว่าเรามีอะไรอัปเดตให้ดูเลยจ้า มีอะไรอัปเดตกัน ก่อนอื่นต้องไปดูไก่ก่อน เสียงไก่ขัด มามาไปไหนเนี่ย เนี่ยจะไก่ ไก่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 
อ๋อ น้องปล่อยนี่เหรอ ใครขอมา พ่อแม่มันใหญ่ป่ะ
นี่ไก่
ทางใหญ่อยู่ป่ะ มีกี่หมัดกี่เสียงอย่างเงี้ย
อ้าว ไอตัวนี้มันโดนตีดูมันกลัวเลย โอเลี้ยงกาแฟมานี่มา อันนี้เราต่อใหม่อ่ะเสร็จตรงนี้เราต่อใหม่หมดเลยใช่ปะ นี่ ต่อใหม่หมดเลย นี่นะจ๊ะ จากเดิมที่มีแค่ตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น ทีนี้ เราก็มาต่อตรงนี้นี่นี่นี่ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้เป็นกรงไม่ใช่ อ่ะสิแล้วที่ไอ เอาที่หมายขามไว้นี่คืออะไรมีคนจองแล้วเหรอ อ๋อคนละพ่อ ทำอลังมาก อลังการงานสร้างจริง อันนี้คือลูกไก่ตี แล้วไอ้ตัวนั้นมันคืออะไรวะ นี่ อย่างโหด นั้นเป็นแม่พันธุ์ คนละพ่อคนละแม่ อันนี้ซุ้มเล็กเอาไว้ใส่ไก่เล็กนะจ๊ะ ไก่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 
นี่ปีเปียถ้าเอาไปให้พระก็ไม่พูดเลยสองตัว
ตัวนี้ก็สวย
ไว้ก็ใช้งาน
นี่ก็สวย นู่น นู่น เหมือนจะมาใหม่ อาสินมีไก่ใหม่ไหมอะ อันนี้ก็ใหม่
ตัวนี้ตัวดำ
อ๋อ อันนี้ใหม่
ครับตัวดำตัวดำเพิ่งเอามาวันนี้
ตัวนี้ไก่ใหม่นะจ๊ะ
สีเยียนู้นตัวดำนะครับตัวดำข้างนอก
อ๋อ นู่น
เขาเรียกสีเยีย
สีเยีย
เขาเรียกเยียดำ
สีเยียนะจ๊ะ อ๋อ นี่แม่พันธุ์
ตัวผู้
อ๋อเหรอ ตัวผู้ ตู่ก็นึกว่าตัวเมีย ชิบหายแล้ว สีเยีย ต้องไปศึกษาเรื่องไก่แล้วแหละ ตู่ว่านะ
พ่อชอบไก่ไม่ต้อง
ใช่ พ่อชอบไก่ต้องศึกษาเรื่องไก่แล้วแหละ อันนี้ ไก่ทั้งหมดนะจ๊ะ ทั้งหมดนี่คือไก่ตีนะเนี่ย นี่สร้างใหม่ ตอนแรกมันจะมีแค่ตรงนี้นะเยเนี่ยเนี่ยอีนี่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 แล้วก็อีตรงนี้มุมเดียวนี่เขามาเปลี่ยนสร้างใหม่เพิ่มมันนู้นเพิ่มมันนู้นอันนู้น เนื่องจากเมื่อคืนนี้ หมากัดไก่ตาย แต่จริงมีโปรเจกต์จะสร้างนานแล้วแหละนี้รอให้หมามันโตก่อนเพราะว่าหมามันไม่ถูกกับไก่อยู่แล้วไง เราก็เลยสร้าง นะจ๊ะ เออ กล้วยก็เหมือนเดิมนะจ๊ะกล้วยก็กำลังจะขึ้น ตายไปบางส่วนแล้วก็ เหมือนกับว่า พ่อเขาก็ไปเอามาเพิ่มนะ เนี่ยเหมือนเดิมแหละกล้วยอ่ะ ก็มี ต่อน้ำเข้ามาใหม่ตรงนู้นต่อน้ำเพื่อจะมาลดแล้วก็ให้ไก่เพราะว่าเราเพิ่มปริมาณไก่แล้วเราก็ต้องเพิ่มแบบ หลายๆอย่างเข้ามานะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า แดดมันร้อนมากเลยอะ ร้อนจริงจังเลย สำหรับใครที่ สนใจ ไก่หรือ อยาก อยากซื้อไก่หรืออะไรยังไงอะ เดี๋ยว จะต้องคุยกันอีกทีว่าพ่อขายอะไรยังไงนะคะแล้วก็ จะขายเท่าไหร่หรือจะอะไรยังไงเงี้ยแต่จะมาอัปเดตทางเพจอิปิให้ ถ้าแบบ แกมีชื่อฟาร์มชื่ออะไรอย่างเงี้ย เราต้องแบบ ค่อยๆ ปรับค่อยๆทยอยแบบ ทำไปอะเนาะคือตอนแรกจะเป็นจำลองอะทีนี้เริ่มจะจริงจังแล้วพ่อกูเนี่ยเริ่มจะจริงจังละ นะคะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปบ้านๆหรือว่าชีวิตบ้านๆเนี่ยแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามรับชมรับฟังจาก อีเพจก็มีมีเอ้ยไม่ใช่เพจก็จะมีอยู่ก็คือเพจรายการอิปิพาเพลินแล้วก็ช่อง YouTube ก็จะมีอิปิพาเพลินเหมือนกันก็เข้าไปติดตามในเพจแล้วก็กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะช่อง YouTube ก็จะมีชื่อเดียวกันแหละอิปิพาเพลินเหมือนกัน นะจ๊ะฝากติดตามรับชมรับฟังด้วยจ้าขอบคุณจ้า